นางเอ้ย
ได้เลย
ฟังเสียงเว้า
นี่เขาเบ้า
อย่าว่าเขาเบ้า เขาเบ้าจะได้เลยนี่แม่งวันฟังเสียงเว้า ไม่หยังละบาด ว่าจะใส่ละบาด ฟังเสียงเว้า
เออเออ
มึงเสียเอ่ยจากไหนมึงเป็นคนสกิวไหมฮะ ฟังเสียงเว้า
เขาเบ้า
เนี่ยคือดังมาวีวี
ไอ้จีจีเว่เว่เว่
มาคือไก่เคียขี่
เอ้ยขี่ขี่ไป
กินขี่ไปจะไหนมึงจะบอกผู้สาวกินขี่จะไหน เขาจีนี้จากข้อมึงเหลว มาคือไก่เคียขี่
ขี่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 
มาหลายกล่องแถ หัวเราซาซา
ขี่ขี่ซ่า
นางเอ้ย
เอ้ย
ตอบ
ตอบ
เอามันมาขี่เขาก็ไปขี่อ้ายเอ้ย
อ้ายเอ้ย
คนผู้จบจังเจ้า
คนผู้จบจังเจ้า
คนผู้งามจังเจ้า
คนผู้งามจังเจ้า
น้องอยากจูงแขนเขา
น้องอยากจูงแขนเขา
ในเฮือนป้อนไข่
ยืนดี
ในเฮือนป้อนไข่หน่วย
ปิดประตูข้างนั้น
ปิดประตูข้างนั้น
ประตูข้างนี้
ปิดประตูข้างนี้
เอาขี่ไรท่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กินขี่ไป
มันเกิด ไม่ยังไงยังไง
ยังไปห่วงทำไงเขาอยู่ นางเอ้ย
อะไร
ไอ้นี่เปรียบเป็นพระอีตูเตีย
นี่คนโต
เอาเตียมึงไปใส่
ที่กินลาบตะกอยเด้อ
กินลาบกินก้อยเทป
เราเราเด้อ ครับ
กูนั่งหัวก็กูเมียสู
เผาเด้อ
บ้านมึงตีผ้าผักอีตู้ใส่ลาบ
ไอ้นี่เปรียบเป็นพระอีตูเตีย
นี่คนโต
เออ
เตีย
ไม่เชื่อ
ต้นตำใบดก
ตัวสิ่งจะไป
แม่มึงกินจนหมาเข้ามา ต้นตำใบดก
ตอบ
กกว่าท่านฝังแน่น
ที่คนเนี้ย
ฟังอย่างเงี้ย สักเมื่อกี้จุ่มดอก
คนตอบ
ว่ามันตอกไหม ไอ้นี่ตี
อับอับอับ
เอา ไอ้นี่ตี เอา อันนี้ตี
ก็อือ
เปรียบมันเสียไก่กลุ่ม
มันจะกุกกุ้ง
หางสั่นแจ้งว่าเป็น
ว่าขี่ขับไป
กินเขาไปไปนะเขาก็ถามเขาปอบมึงเอ้ยจนเที่ยงขึ้นแล้ว
ขี่ขับไปเลย
เอาจังสิ
อ้าว
มันบ่เรียงล่ำเกี่ยวดีกว่า
นี่คือตัวกู
เออล่ำกีบดีกว่าเอาแค่นมา
โอเคครับ
ไปมาเอาเส้ยผมเส้ยผมเส้ยผม ตึ้ง